ลัคนาราศีพิจิก ล็อกคิวให้ไว สิบแปด วันนี้เท่านั้น เป็นวันแห่งชัยชนะ ทำอะไรก็สำเร็จและร่ำรวย เช็คด่วนในเดือนธันวาคมนี้ สวัสดีครับ วันนี้อาจารย์เกรทเทวาครับ จะมาบอกวันเลิกดีวันเวลาที่ดีของชาวลัคนาราศีพิจิกเลยนะครับ วันแห่งชัยชนะในเดือนธันวาคมครับ บอกเลยครับ อาจารย์จะดูดาวจันทร์ครับเพราะดูจากรูปดวงเลยนะครับ ดาวจันทร์เป็นดาวตัวแทนภพสุภะครับ สุภะหมายถึงความสุขความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองความร่ำรวยครับ เพราะนั้นถ้าได้วันดีๆไปนะแล้วไปลงมือทำตามที่บอกนะ โอ้โห มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ได้เลยนะครับ และวันแรกที่อาจารย์จะบอกก็คือ วันที่สามธันวาคมนี้ครับ สี่ทุ่มยี่สิบหกนาทีครับ ถึงวันที่หกธันวาครับ เที่ยงคืนห้าสิบสองนาทีครับ ดาวจันทร์เด่นครับ เจ้าเรือนสุภะได้ตำแหน่งอุดเลยนะครับ อุดแปลว่าสูงส่งยิ่งใหญ่ อยู่ในภพปัตตนิครับ หมายถึงมีเกณฑ์ ได้รับความสำเร็จ จากคนรักคู่ครองหุ้นส่วนหรือดาวเล็งกับชาวพิจิกเรา ก็ตัวเราเองก็ได้เองก็ได้ และจะได้มากและได้เยอะด้วยนะครับ เพราะคำว่าอุดเนี่ยแปลว่าเยอะครับ อ่า เห็นไหม เพราะนั้นสองวันนี้นะ รีบลุยทำมาหากินนัดพบนัดคุย ทำสิ่งดีๆที่ต้องการความสำเร็จความเจริญเนี่ย รีบลงมือทำเลยครับ จะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะ หรือคุยกับคู่ดีๆ พูดจาหวานๆ service บริการด้วยนะครับ เพราะดาวจันทร์เนี่ย ที่เป็นหัวใจแห่งความสำเร็จก็คือ ใจดี service บริการ ยิ้มแย้มแจ่มใส แต่งกายแต่งตัวดีบุคลิกภาพดีอ่อนโยนซอฟต์พาวเวอร์ครับทำตรงนี้ด้วยนะ อ่า รับรองครับมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่เลยนะครับดอกจันได้เลยนะ ล็อกคิวเลยนะ สามถึงหกเนี่ย ลุย ประสบความสำเร็จได้นะครับ อ่า ต่อมาครับ ดาวก็จะย้ายเข้าเรือนมรณะ อ่า ก็จะเงียบไปชั่วขณะหนึ่ง สองวันครึ่งครับ ดาวจันทร์ย้าย ก็จะมาเด่นอีกทีหนึ่งครับ แปดธันวาคมครับ ตีสามสี่สิบสามครับ ถึงสิบธันวาคม เจ็ดนาฬิกาสี่สิบแปด แปลว่าแปดเนี่ยทั้งวัน เก้าทั้งวัน สิบแค่เจ็ดโมงสี่สิบแปดนาทีนะครับ แล้วดีอย่างไรครับ อ้าว ก็ดาวจันทร์ครับ เห็นไหมเลขสองตัวสีแดงกับเลขสองวงนอกกรกฎตัวเล็กๆเนี่ยครับ เป็นตำแหน่งเดียวกันครับ เรียกว่าได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีครับ ดาวเกษตรเผด็จเอาซึ่งพื้นฐานว่าเดือนนั้นแน่นหนาไม่พาหมองครับ ความสำเร็จวิ่งเข้าชน ความสำเร็จวิ่งเข้าใส่ เป็นวันแห่งชัยชนะ winning day เลยก็ว่าได้นะครับ rich day รวย day อะไรก็ว่าไปเลยนะ เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ยิ้มแย้มเจรจา นี่แหละก็ต้องล็อกวันนี้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วจะได้ดีมีชัยมีโชค มีความสำเร็จ แล้วถามว่าทำแล้วได้จริงเหรอ นี่ครับ ดูเคสรีวิวใส่กรอบให้ดูเลยครับ นะครับอันนี้เป็นของเดือนกุมภาพันธ์นะครับที่ทำก็ดูดาวจันทร์เหมือนกันปรากฏว่าก็สมหวังในการเสี่ยงโชคค่ะเห็นไหมแสดงว่าสองวันนี้แปดถึงสิบเนี่ยทำอะไรมีมุมมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จนะเป็นวันเลิกดีวันธงชัยอะไรของเราได้เลยนะครับนะเพราะนั้นก็วางแผนตามนี้ได้นะครับ แต่อาจารย์ก็ต้องฝากอย่างนี้นะที่อาจารย์เกตเทวาทายเนี่ยเป็นดาวจรช่วงเดือนธันวาคมครับ แต่ของจริงเนี่ยต้องดูดาวตอนเกิดด้วยนะแล้วผมก็เลยทำภาพรูปดวงเนี่ยขึ้นมาท่านลองไปเช็คเลขสองดูก่อนก็ได้ถ้าอยากเช็คเองนะอ่าอยู่ในตำแหน่งสีแดงหรือเปล่าเพราะถ้าเป็นตำแหน่งสีแดงก็เป็นอุดเป็นเกษตรเป็นราชาโชคเทวีโชคอยู่ในเรือนการเงินไงก็จะมีเกณฑ์ได้เยอะครับแต่ถ้าผูกดวงมาอ้าวดาวสองดาวจันทร์เราเลขสองดาวจันทร์เราอยู่ในโซนสีน้ำเงินเนี่ยมันก็ กลางๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เยอะมากแต่ถ้า บางคนเขาจะเป็นสีดำเลยครับตกเรือนอลิมรณะวินาศเนี่ยบางทีได้ยากได้น้อย ได้ไม่เยอะนะครับเห็นไหมแต่ละคนสำเร็จได้มากน้อยไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับดาวตอนเกิดครับนะเพราะนั้นอาจารย์ก็จะฝากอย่างนี้ว่าถ้าใครอยากรู้จริงจังเป็นเรื่องราวว่าชีวิตเราตอนเกิดเป็นยังไงส่งมาเป็นแบบไหน แอดไลน์ แอดไซน์เกตทัวหกห้าครับเดี๋ยวอาจารย์จะเช็คให้หมดเลยนะครับทั้งสิบดวงเดิมสิบดวงจรโอ้โหแล้วก็บอกถึงอนาคตว่าจะเกิดอะไรขึ้นนี่วางแผนกันอย่างนี้เลยนะจะได้ประสบความสำเร็จเฮงปังร่ำรวยนะครับสนใจก็จองมาได้นะครับ ต่อมาครับ ต่อเนื่องกันเลยครับแปดสิบ สิบถึงสิบสองครับสิบธันวาคม เจ็ดนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีถึงสิบสองเดือนสิบสอง Shopping Day ครับ สิบสามนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีครับดาวจันทร์ไปอยู่ในภพกัมมะครับกัมมะแปลว่างานแสดงว่าความสำเร็จเกิดจากงานเป็นหลักก่อนแสดงว่าวันสองวันนี้ต้องไปลุยงานคุยงานนัดลูกค้าติดต่อหรือจะลงทุนจะเก็งกำไรจังหวะนี้แหละอ่าเป็นวันดีๆของชาวพิจิกจะประสบความสำเร็จได้รับชัยชนะเห็นไหมแต่งกายแต่งตัวดีให้บุคลิกภาพดีเลยเพราะอยู่ในบ้านดาวอาทิตย์มันต้องเป๊ะตั้งแต่ปลายผมจรดปลายเท้าแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใส service บริการสะอาดสะอ้านดู brightness รับรองครับ โอ้โหมีสิทธิ์เลยนะครับที่จะ ได้ชัยชนะหรือร่ำรวยก็ได้เพราะฉะนั้นสองวันนี้สิบถึงสิบสองโฟกัสในงานได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นงานออนไลน์ออฟไลน์ใช่ไหมติดต่อลูกจ้างเจ้าของเจ้านายทำไปเลยครับวันนี้เป็นวันดีๆในเรื่องการงานของเรานะครับลุยเลยนะอ่าเสร็จแล้วครับต่อเนื่องกันเลยนะครับช่วงนี้ ก็จะเป็นวันที่สิบสองไปแล้วนะครับ สิบสองเดือนสิบสองพอดีเลยนะ สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้านาทีถึง สิบสี่นาฬิกาสิบสองนาที สี่ทุ่มยี่สิบนาทีครับ เอาแล้วครับดาวจันทร์อยู่ในภพลาภะความสำเร็จมาเยือนโชคลาภและแถมได้ตำแหน่งราชาโชคฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจยิ่งใหญ่ดุจราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาโชคลาภก็มาเองครับก็ดีสิครับเนี่ยได้โชคได้ลาภทรัพย์สินเงินทองลงทุนเก็งกำไรจะเสี่ยงโชคอะไรอย่างเงี้ยได้หมดหรือถ้ามีงานจะนัดลูกค้ามีผู้ชายกับผู้หญิงเลือกผู้ชายก่อนก็ได้เพราะราชาให้โชคไงผู้ชายใช่ไหม แต่ผู้หญิงก็ไปได้นะไม่ใช่ว่าไปไม่ได้มันให้โชคมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ คุยง่ายมากกว่าหรือเสี่ยงโชคก็ซื้อกับผู้ชายอะไรแบบนี้โอ้โหแล้วนอกจากดาวจันทร์ได้ตำแหน่งราชาโชคยังได้อีกหนึ่งตำแหน่งครับทางโหราศาสตร์เรียกว่า จันทร์เป็นสิบเอ็ดแท้แก่รักทรงศักดิ์แช่มช้อยจะเจริญยิ่งยศนะได้ปทุมเกณฑ์ครับเป็นที่รักมีเสน่ห์มีน้ำเมตตามหานิยมโอ้โห สองวันนี้นะต้องไปออกพบปะผู้คนโทรศัพท์หรือติดต่อหรือไลฟ์สดหรือออนไลน์หรือลงโพสต์ลงคอนเทนต์สายโซเชียลนี่ต้องเห็นคนเยอะๆออกอีเวนต์เยอะๆไปนู่นไปนี่นะครับไม่ติดไม่อินดี้นะครับไม่ introvert นะครับ extrovert พบปะลุยเลยโอ้จะรับความชื่นชมเมตตามหานิยมทำให้เราทำอะไรก็ดูดีกลายเป็นทรัพย์สินเงินทองได้นะครับหรือเลขอายุเราออกก็ได้เพราะอยู่ในเดือนโชคลาภไงเหมือนกับคลิปนี้ครับที่รีวิวมาครับบอกว่าที่ให้เล่นเลขอายุหนูก็เล่นค่ะได้ลอตเตอรี่มาสองใบถูกรางวัลไปไงนี่ก็เป็นวันดีๆของเรานะสิบสองถึงสิบสี่ก็อยากให้ดอกจันไว้หรือจดไว้หรือล็อกคิวไว้เลยนะครับเอาไว้ทำมาหากินทำสิ่งที่คุณต้องการประสบความสำเร็จให้ยิ่งใหญ่เข้าไปอีกนะครับอ่ายินดีด้วยนะ ต่อมาครับก็จะเข้าเรือนวินาศก็จะเว้นไว้สองวันครึ่งครับก็จะมาเด่นอีกทีหนึ่งก็สิบเจ็ดเลยครับสิบเจ็ดธันวาคม เก้านาฬิกาสองนาทีถึงสิบเก้าธันวาคม ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีใครอยู่ต่างแดนต่างประเทศก็ไปแปลงเวลาด้วยนะครับ นี่ครับตนุคือตัวเราไงเห็นไหมความสำเร็จมันวิ่งเข้าหาเราอ่ะโอ้โหเรียกว่า lucky lucky girl lucky boy lucky man ได้หมดช่วงนี้ทำอะไรก็สำเร็จยืนเฉยๆก็มีคนรักอะไรอย่างเงี้ยแต่ดาวจันทร์ได้ตำแหน่งเป็นนิดเนี่ยก็มีสิทธิ์ต้องไปแก้ปัญหาก่อนไปเหนื่อยก่อนบ้างก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะยิ่งดีหรือ service เยอะๆหรือทำเยอะๆทำเป็นสองเท่าสามเท่าก็ยังประสบความสำเร็จหรือความสำเร็จมันอยู่ที่ตัวเราอะแสดงว่าสองวันนี้ถ้าไม่ขี้เกียจไม่อ่อนแอเกินไปไม่ติดอ่ามีสิทธิ์ลุยแล้วสำเร็จได้ได้เงินได้ทองก็ได้ได้รับความสำเร็จได้ sign project เซ็นสัญญา sign contract ได้อะไรดีๆได้หมดเลยนะครับตรงจุดนี้นะเพราะฉะนั้น ยินดีด้วยนะครับมากน้อยขึ้นอยู่กับดาวตอนเกิดของท่านหรือจะเป็นดาวกระทบดาวก็ได้นะผมยกตัวอย่างถ้าตำแหน่งเนี้ยราศีพิจิกมีดาวพุธตั้งรับโอ้โหยิ่งดีเลยจันทร์กับพุธเป็นคู่มิตรใช่ไหมหรือมีดาวศุกร์ตั้งรับอย่างเงี้ยก็ใช้ได้หรือดาวพฤหัสก็ถือว่าเป็นคู่มิตรด้วยก็ได้นะแต่ถ้าเป็นดาวเสาร์ตั้งรับมฤตยูตั้งรับราหูตั้งรับ อังคารตั้งรับบางทีก็ยังมีเหนื่อยอยู่เลยเห็นไหมเพราะนั้นเนี่ยมันต้องดูดาวตอนเกิดนะครับว่าทำมุมยังไงกันเพราะนั้นสนใจก็ add ไลน์ at sign เกตเทวหกห้าจองมาได้เลยหรือจะออกอีเวนต์ปลายปีนะครับดูดวงปีหน้าให้กับองค์กรของท่านได้หมดเลยนะครับตรงจุดนี้นะ อ่ะต่อมาครับทีนี้แหละไฮไลท์เหมือนกันนะล็อกวันล็อกเวลานี้ให้ดีๆสิบเก้าธันวาคม สองทุ่มสี่สิบเอ็ดนาทีถึงยี่สิบสอง ธันวาคม เจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีครับ ดาวโชคดาวจันทร์ครับดาวเจ้าเรือนสุภาแห่งความสำเร็จเนี่ยอยู่ในภพกระดุมพระแปลว่าเงินทองครับความสำเร็จได้เป็นเงินหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองลงทุนเก็งกำไรได้เงินเยอะเสี่ยงโชคมีเกณฑ์ถูกนัดพบนัดคุยมีเกณฑ์ปิดจ็อบปิดดีลได้คุยง่ายขายคล่องนะครับ ขยับขยายเจริญรุ่งเรืองโกรธนี่นี่นี่ก็ดีอีกอันหนึ่งเห็นไหมแต่ว่าอยู่ในบ้านดาวพฤหัสแปลว่าต้องเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่หน่อยก็จะดีนะครับหรือเข้าวัดทำบุญอ่าได้หรือ สวดมนต์ไหว้พระนี่ผมก็มีลงไว้นะในในลิงก์อ่ะเกี่ยวกับการสวดมนต์อะไรอย่างเงี้ยหนังสือสวดมนต์อ่าท่านจะได้เอาไปสวดเพื่อจะได้สำเร็จและเจริญบวกกับดาวพฤหัสก็คือดาวแห่งความรู้การศึกษาแสดงว่าถ้าเรามีความรู้มากปล่อยของเยอะๆช่วง สิบเก้าถึงยี่สิบสอง เนี่ยโอ้โหมีเกณฑ์ขายดิบขายดีมีเกณฑ์สำเร็จชัยชนะร่ำรวยได้นะครับแหมก็ยินดีด้วยนะครับแหมแล้วมาถึงตรงนี้ครับช่วงท้ายรายการแล้วนะครับจะใกล้ครบสิบแปดวันแล้วก็ขอฝากหน่อยนะครับใครที่อยากดูดวงปีหน้าว่าชีวิตจะเป็นเช่นไร ดูกับอาจารย์เกตเทวาดีหรือเปล่านี่ครับมารีวิวให้ฟัง ดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาแล้วละเอียดมากค่ะไม่เร่งไม่รีบให้สีนำโชคเลขนำโชคบอกละเอียดยิบแบบไม่กักดูทุกปีสุดยอดมากเลยค่ะอ่าใครอยากได้อย่างนี้บอกเลยครับค่าคุยที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นนะครับพร้อมจองมาได้เลยดูเจาะลึกถึงดาวตอนเกิดและดาวจรครบนะครับนะสแกน คิว อาร์ Code แล้วจองมาก็ได้นะ นะแล้วก็จะเป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะครับเพราะว่าจะครบสิบแปดวันแล้ว ก็คือดาวจันทร์เด่นครับยี่สิบหกธันวาเห็นไหมก็ปลายปีห้าทุ่มสิบสามถึงยี่สิบเก้าธันวาตีสาม สามสิบเอ็ด สามสิบสี่นาทีนะครับ พระจันทร์ได้ตำแหน่งเทวีโชคนาลีอุปถัมภ์อยู่ในภพปุตตะโปรเจกต์โครงการงานต่างๆเข้าลูกบริวารช่วยกันหาเงินหาทองให้กับเราได้หมดเลยหรือเสี่ยงโชคก็ซื้อกับเด็กกับคนอายุน้อยกว่าหรือซื้อกับผู้หญิง ด้วยเพราะเป็นเทวีโชคถ้าช่วงนี้นัดคุยกับลูกค้าผู้หญิงคุยกับผู้หญิงก่อนอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ค่อยไปคุยกับผู้ชายเห็นไหมเอาไปประยุกต์ใช้เอาไปวางแผนนี่คือปณิธานครับที่ทำวันเวลาดีๆให้ให้ชาวพิจิกไปวางแผนตามนี้ในเดือนธันวาก็จะได้ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองได้ง่ายขึ้นนะครับ อ่าแล้วถ้าท่านใดอยากดูดวงก็ลองมาดูรีวิวตรงนี้ได้ครับดูดวงกับอาจารย์เกตเทวารู้สึกดีมากๆอาจารย์ทำนายละเอียดทุกเหตุการณ์ดวงดาวตั้งแต่ตอนเกิดจนถึงอนาคตแนะนำทางที่จะร่ำรวยบอกวันดีและวันควรเลี่ยงใช่ไหมเหมือนที่ผมบอกวันดีๆแบบนี้ให้ครบถ้วนอ่า แล้วก็บอกในดวงคุณโดยเฉพาะอีกนะครับแล้วก็ให้ข้อควรระวังได้บอกสีกับตัวเลขมงคลอ่าเอาไปหนุนไปเสริมให้เราปังให้เรารวยขึ้นก็ได้มองว่าคุ้มค่าเกินราคาไปมากๆย้ำคุ้มค่าเกินราคามากๆครับแสดงว่าดูค่าครูเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทคุ้มครับดูได้เลยนะดูแล้วได้ความบันเทิงใจได้ข้อคิดแนวทางที่ดีค่ะอ่าใครอยากได้ add ไลน์มาแล้วจองมาเลยเพราะผมเนี่ย full time แล้วบางคนก็ครึ่งชั่วโมงดูเลยหรือดูเลยว่างพอดีถ้าติดก็ไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงหลังจองมาครับไม่ต้องกังวลว่าจองแล้วจะไม่ได้ดู ถ้าของอย่างเดียวอยากดูจริงจังอยากวางแผนชีวิตเดี๋ยวดูให้ได้ครบทุกเรื่องนะครับยินดีเลยจะได้รู้กันว่าปีหน้าชีวิตจะเป็นเช่นไรนะ อ่าแล้วก็ไปฟังต่อให้จบครับจะมีบอกว่าที่ดูค่าครูเท่านี้ลึกละเอียดได้มากแค่ไหนนี่บอกกันครบเลยจะได้เข้าใจอ่าแล้วก็ภาพรูปดวงครับมีติดตัวไว้ดีอย่างไรฟังตามนี้ได้เลยครับ
แล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ แน่นอนครับใครฟังแล้วชอบแล้วใช่ถูกใจแม่นตรงนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe นะโดยเฉพาะกระดิ่งครับกระดิ่งนี่คือจะ ต้องกดด้วยนะครับเพราะจะส่งคำทำนายไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนลงมือทำก่อนจะได้รวยก่อนครับถ้ามีปัญหาอาจารย์เกตวาบอกทางแก้จะได้รอดก่อนครับแล้วก็กดไลค์กันเยอะๆได้เลยแล้วก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะครับอาจารย์เกตเทวาอ่านทุกข้อความครับแสดงความเห็นมาได้เลยแล้วก็กดแชร์นะครับโดยเฉพาะข้างปุ่มกดแชร์ครับมีปุ่ม Super Thanks ครับขอบคุณมาในระบบก็ได้นะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันก็ยินดีนะครับหรือจะขอบคุณนอกระบบหรือขอบคุณตรงๆกับอาจารย์เกตเทวาได้เลยนะครับก็ โอนเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีตามนี้เลยนะครับเลขที่บัญชี เก้า แปด สอง สี่ แปด สอง สาม หนึ่ง ห้า แปด นะครับก็จะขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ โอนมานะครับตรงนี้และแน่นอนครับ
ท่านใดนะครับที่สนใจอยากดูดวงชะตาส่วนตัวของเรานะครับ อาจารย์เกตเทวายินดีครับและที่ทายไปนะครับอาจารย์ทายจากวงกลมดาวนอกก็คือดาวจรนั่นเองนะครับถ้าจะให้แม่นยำลึกๆละเอียดละเอียดวางแผนชีวิตได้ครบสามร้อยหกสิบองศานี่ต้องดูดาวตอนเกิดด้วยนะครับก็คือต้องมีวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับอ่าก็จะได้ภาพกรอบสีน้ำเงินนี้นะเป็นรูปดวงเราเองนะครับอาจารย์ก็จะดูดาวเกิดสิบดาวจรสิบอีกสิบสองเรือนภพนะครับและช่องขวามือก็เป็นทักษามีเดชสีมูลละอีกแปดช่องครับแล้วก็ฤกษ์เกิดครับทริโถมัทโนภูมิปาโลราชาฤกษ์อีกเก้าฤกษ์ครับรวมแล้วมีความเป็นไปได้นะครับในชีวิตคนคนหนึ่งมากกว่า แปดหมื่นหกพันสี่ร้อย แบบครับหรือจะเรียกว่าหลักแสนแล้วก็ได้ครับแต่ค่าครูอาจารย์เกตเทวาถูกมากครับอยู่ที่หลักร้อยครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับสนใจอย่าช้าครับ แอดไลน์ at sign เกตเทวาหกห้าหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะครับแล้วก็ทำการจองมาได้เลยครับอาจารย์เกตเทวาดูดวง full time ครับเพราะฉะนั้นรับประกันได้ดูภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนนะครับตรงนี้ไม่ต้องกลัวโดนหลอกโดนโกงนะครับ จองมาได้ดูอย่างแน่นอนจัดให้นะครับวางแผนชีวิตแบบละเอียดละเอียดกันได้เลยนะครับ และตรงนี้ครับมีรีวิวสั้นๆครับให้ทุกท่านได้แม่นใจเข้าไปอีกนะครับ เคสนี้ครับขอบคุณมากเลยนะครับดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาแล้วประทับใจมากอาจารย์ทักมาก่อนเลยตามที่ชีวิตอยู่เป็นปัจจุบันเห็นไหมจะทักมาก่อนเลยนะครับแบบแม่นมากแม่นเวอร์ครับแถมยังให้คำแนะนำละเอียดละเอียดอีกเยอะเลยถ้าเป็นหมอดูคนอื่นจะรีบๆครับแต่บอกแล้วครับผมไม่รีบผมละเอียดละเอียดครับเจาะลึกกันไปเลยประทับใจสุดๆเลยค่ะเห็นไหมขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะนะนี่คือท่านแรกนะครับ อ่าท่านที่สองครับ เนื่องจากอาจารย์เกตเทวาดูอ่ะ จะมีสีมงคลกับตัวเลขมงคลเลขพารวยครับ ท่านนี้ก็เลยบอกว่าสวัสดีค่ะอาจารย์เปลี่ยนตัวเลขตามที่อาจารย์บอกครับวันนี้แฟนโอนเงินก้อนใหญ่มาให้เลยค่ะเห็นไหมครับถ้าเราได้ใช้ตัวเลขดีๆที่ตรงกับดวงเราชีวิตเราครับรับประกันเลยครับสิ่งดีๆเงินทองจะเจริญรุ่งเรืองไหลมาเทมาได้ง่ายขึ้นนะครับหรือถ้าเกิดอุปสรรคติดขัดอะไรก็จะผ่านได้รวดเร็วมากขึ้นเจอก็ไม่เยอะนะครับแต่เรื่องดีๆจะมาหาเราได้ไวมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นจองมาได้เลยนะครับ
แล้วก่อนจากกันไปครับ อาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับ มีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวยจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับ และมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับ ให้สีอะไรไปนะครับ ไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับ จะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ สามครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวา ได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับ รู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับ สี่ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับ เวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับ เขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับ และอธิษฐานขอพรครับ ผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับ สุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับ จะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ และมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชค ได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับ บูชาเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเพียงเท่านั้นครับ สนใจก็ add ไลน์มานะครับ at sign เกรทเทวาหกห้าครับ ทักมาสั่งภาพดวงครับ แล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับ บอกชื่อนามสกุลจริง วันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับ แล้วก็โอนเงิน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับ อาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ
อ่าและตอนนี้ครับจับตาการตลาดสายมูครับเรียกว่ามาแรงมากนะครับ เรียกว่าสายมูอินฟลูเอนเซอร์ก็ได้นะครับอาจารย์เกตเทวาก็เลยรับดูดวงนอกสถานที่หรือออกอีเวนต์สายมูไปพูดไปบรรยายเรื่องดวงเพื่อเรียกลูกค้าให้กับท่านได้เลยนะครับ ลูกค้าท่านก็จะมามากขึ้นมามากขึ้นก็ท่านก็มียอดขายมากขึ้นนั่นเองนะครับก็เรียกว่าเราจะสำเร็จร่ำรวยไปด้วยกันนะครับอย่างภาพตัวอย่างก็ออกอีเวนต์ Isuzu Mu X มานะครับก็ได้ไปบรรยายและดูดวงให้กับคนที่จองรถโอ้โหเพราะนั้นจองกันเพียบเลยครับขายรถดีมากนะครับเพราะนั้นถ้าท่านอยากได้แบบนี้อย่าช้าครับ แอดไลน์ at sign เกตเทวาหกห้าพิมพ์ว่า ออกอีเวนต์สายมูมาได้เลยนะครับ สุดท้ายแล้วครับอย่าลืมครับรับชมวิดีโอถัดไปที่เหมาะสมกับคุณที่คัดสรรมาให้อย่างดีแล้วนะครับไปชมกันต่อได้เลยนะและท่านใดอยากรู้ลัคนานะครับฝากวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวอาจารย์เกตเทวาจะมาตอบให้แล้วก็ไปฟังลัคนาของท่านก็จะได้แม่นยำมากนะครับและอย่าลืมครับกด ติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับ เพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้และรอดก่อนครับ แล้วพบกันครับอาจารย์เกตเทวา